พาไปดูผู้ใช้ TikTok ท่านหนึ่งโพสต์คลิปรองเท้าที่ซื้อมาใหม่เป็นรองเท้าแตะไว้ใส่หลังเลิกงานเบอร์ สี่สิบสี่
ค่ะ
ตอนลองใส่ที่ร้านนี่พอดีเป๊ะ
รองเท้านะครับเบอร์สี่สี่ครับ
อ่ะ
ซื้อมาเอาไว้หลังรถกระบะวางไว้
เพิ่งซื้อมาจากบิ๊กซีเมื่อวานนะครับผม
จอดรถตากแดด
นะครับรองเท้าเบอร์สี่สี่
งานเลิกจะมาเปลี่ยนใส่รองเท้าแตะสบายๆกลายเป็นว่ามันเหลือแค่สี่นิ้วใส่ไม่ได้
นะครับเบอร์เบอร์สิบนะครับผม ตอนนี้น่าจะเหลืออยู่ประมาณ
ฮะ
ใส่เข้าไปได้แค่สามนิ้ว
แดดประเทศไทยครับ
นี่
ไอ้
เอ้ย
เลยประมาณสามสิบหกดูสิ
เดี๋ยวหด
ดูสิ นี่นะครับผม
ยืนจะว่าซื้อมาเบอร์สี่สิบสี่
รองเท้านะครับเบอร์สี่สี่ครับเพิ่งซื้อมาจากบิ๊กซีเมื่อวานนะครับผม นะครับรองเท้าเบอร์สี่สี่ นะครับเบอร์เบอร์สิบนะครับผมตอนนี้น่าจะเหลืออยู่ประมาณ แดดประเทศไทยครับ ไอ้เลยประมาณสามสิบหกดูสิ ดูสิ
เดี๋ยวอันนี้ซื้อพร้อมกันปะเนี่ย
ดูดิใส่ได้สามนิ้วสี่นิ้ว
มันหด
ค่ะ
ดูดิ
รองเท้าหด
เออ
ดูดิแดดประเทศไทย
นักข่าวได้ถามเลยจริงหรือเปล่า
คุณณัฐพลค่ะ บอกตอนซื้อรองเท้ามาใหม่วางไว้ท้ายกระบะไม่ได้คิดอะไรค่ะ
กูละเก้าสิบเก้าอ้าวเนี่ยครับเบอร์สี่สี่นะ
ทีนี้จอดรถตากแดดทั้งวัน
สี่สิบสี่ย้ำว่าสี่สิบสี่
อ่า
เลยไงคะ เลิกงานห้าโมงกะว่าเปลี่ยนมาใส่รองเท้าแตะคู่ใหม่ดีกว่า
อืม
จากเบอร์สี่สิบสี่น่าจะเบอร์สามสิบอ่ะ
จะได้สามนิ้ว โอ้ยแดดประเทศไทยเฮ้ย
<laughs> เออยัดเข้าไปได้แค่สามนิ้วอะค่ะ
น่ากลัวจังเลยดูแอนเป็นดูดิ
คุณผู้ชม
ทีแรกตกใจพอมาถ่ายคลิปก็คงขำอ่ะ
ดู
แล้วเนี่ย
เอามาไว้ที่บ้านยังหดต่ออีกหด
เดิน แม่แอนเป็นคนอื้อเลยทีนี้
ใช่ค่ะ
แล้วหดต่อนะ
มันงอนด้วยนะหดหดแล้วงอน
ถ่าย
หดแล้วใช่แอนงอด้วย
แอนงองอนจะงอนจนไม่รู้จะงอยังไงแล้ว
แหม ดูดิ
พอไปซื้อมาปั๊บใช่ไหม ผมก็เอาไว้หลังรถหลังรถกระบะพี่ผมไม่ได้เอาลงผมก็ไปทำงานแล้วทีนี้ก็ ผมไปทำงานเลิกงานห้าโมง
ได้สี่นิ้ว
ผมก็จะมาเปลี่ยนรองเท้ากลับบ้านนะพี่เปลี่ยนใส่ safety กลับบ้านก็จะมาใส่รองเท้าไอ้ที่ว่าซื้อใหม่นะพี่ผมยังไม่ได้ใส่ด้วยทีนี้ผมมาดูมันหดอะพี่มันหดเลยเบอร์สี่สี่ครับเบอร์สิบอะพี่
เนี่ยครับผม
ยูสิบยูเคอะครับตอนนี้น้องน่าจะเหลือประมาณเบอร์สามสิบอะพี่ตอนนี้ใส่ได้แค่สามนิ้วเอง
รองเท้านะครับเบอร์สี่ เพิ่งซื้อมาจากบิ๊กซีเมื่อวานนะครับ นะครับรองเท้า
ใส่ได้สามนิ้วเท้าอะพี่แล้วผมยังไม่ได้ที่ประเด็นคือผมยังไม่ได้ใส่เลยพี่ตอนเห็นนะผมก็ตกใจนะแต่พอตอนมาถ่ายคลิปก็ขำอะพี่คือมันหดได้ยังไงอะใช่พี่มันหดคือมันตอนคือตอนนี้มันเหลือเล็กนิดเดียวพี่เหมือนรองเท้าเด็กอะนี่ก็เหลือประมาณเบอร์ประมาณสามสิบสามสองประมาณเนี้ยพี่ขำอะพี่ขำสงสารน้องอะไรเงี้ยแบบก็บอกว่าลองเอาไปแช่ตู้เย็นดูแช่ช่องฟิตดูน้องเผื่อแบบน้องเผื่อจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมเงี้ยพี่บางคนเขาก็บอกว่าอ่าตากแดดแดดเดียวแล้วสุกสุกแล้วทอดกินได้อะไรเงี้ยครับใช่ครับเป็นคือตอนเนี้ยคือมันงอพี่มันงอนไม่รู้จะงอยังไงแล้วเนี่ย
นะครับเบอร์เบอร์สิบ
อ่าท่านผู้ชมเคยได้ยินอ่ะคุณอย่าหัวเราะเป็นเล่นไป
น่ากลัวจังเลยดู
ก็บอกมันงอนมันงอนไ
ดูดิ
มันงอนจะไม่รู้จะง้อไงละ
ม่รู้จะงอไงแล้วนะ
เออกาบกล้วยพอจะช่วยได้ไหม
เออ
เอาน้ำแข็งประคบด้วย
นี่
น้ำแข็งประคบ
เออ
อัปเดตสถานการณ์
อ่าอันนี้เรื่องจริง
อาการน้องตอนนี้นะครับดู
มีคนบอกผม
ยังงอนเหมือนเดิมครับผม
ทำหมูแดดเดียวเคยได้ยินไหม
ไม่รู้จะง้อยังไงแล้วเนี่ย
อ่า
อ่า
หมูแดดเดียวก็แปลว่าเอาไปตากแดดหนึ่ง
ดูครับ จากเมื่อวานจากตอนที่ถ่ายคลิป
เออ
แล้วก็เอามาทอด
ลงก็ ประมาณเบอร์
ค่ะ
อ่า
สามสิบหก
เออณปัจจุบัน
ตอนนี้ครับดู
พ่อค้าหมูแดดเดียวได้บอกกับผม
สี่นิ้วครับแค่ได้แล้วครับ
เออ
ไม่ต้องทอดแล้ว
อืม
ตากวันเดียวเท่านั้นแดดแรงขนาดนี้สุกเลย
เออ กินได้เลย
เนี่ยได้แค่นี้
เผลอๆถ้าตากนานไปเกรียม อ้าวไหนคลิปใหม่
ยังงอนเหมือนเดิม
ยังไง
นี่ครับ อัปเดตสถานการณ์อาการน้องตอนนี้นะครับ ดู ยังงอนเหมือนเดิมครับผมไม่รู้จะง้อยังไงแล้วเนี่ย ดูครับ จากเมื่อวานจากวันที่ถ่ายคลิปลงก็ประมาณเบอร์สามสิบหกตอนนี้นะครับ ดู สี่นิ้วยัดเข้าไม่ได้เลยครับ
โอ้มันหดลดลงไปอีก
สามนิ้ว ดูครับผม เนี่ยครับได้แค่นี้แหละ ยังงอนเหมือนเดิมครับ แม่
เอา ง้อยังไงก็ไม่สำเร็จ
ไม่ก็คือเอาอีกข้างไปตากแดดซะ
งอนแล้วงอนเลย ฮะ
มันจะได้เท่ากัน
งอนเป็นเรือเลย
แล้วมาให้น้องไบร์ทใส่
แล้วจะให้ใครใส่
อุ้ยไบร์ทก็ใส่ไม่ได้ สามสิบ เองค่ะรองเท้าเด็ก ไบร์ทใส่สามสิบหก
นี่ครับ อัปเดตสถานการณ์
ท่านผู้ชม
อาการน้องตอนนี้นะครับ ดู
เรานึกดูว่าเหล็กรางรถไฟ
ยังงอนเหมือนเดิมครับผม
ค่ะ
ไม่รู้จะง้อยังไงแล้วเนี่ย
รองเท้าแตะ
อ่า
ดูครับ จากเมื่อวานจากวันที่ถ่ายคลิปลงก็
มนุษย์อ่ะ
ประมาณเบอร์
ค่ะ
มนุษย์จะเป็นยังไง
สามสิบหก